มาทางหน้าพี่เด้อ พระบวชใหม่ อืม อยู่ไกลบ่ได้ยินมากทางหน้าพี่ก็ได้ สองกับแน่น หนึ่งไปเฮ็ดอยู่ไกลโพดมาอยู่ใกล้ๆพี่ ว่าท่านสวยปานใดดอก ไปขอนจะตะโกนทั้งหนาก็หลายอยู่ที่ ไปหารี่กินที่ อืม อืม อืมอืม อืม อืม อืมเอา เอาพร้อมกันคุกเข่ากราบสามครั้งครับ
ตั้งนะโมขึ้นสามพร้อมกัน
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
อาจาริโยเมภันเตโหหิ
อาจาริโยเมภันเตโหหิ
อายัสมะโต
อายสมาโต
นิสายะ
นิสายะ
วัชชามิ
วัชชามิ
อาจาริโยเมภันเตโหหิ
อาจาริโยเมภันเตโหหิ
อายัสมะโต
อายสมาโต
นิสายะ
นิสายะ
วัชชามิ
วัชชามิ
อาจาริโยเม พันเตโหหิ
อาจาริโยเมพันเตโหหิ
อายสมะโต
อายสมาโต
นิสายะ
นิสายะ
ปัจฉามิ
วัชชามิ
โอปายิกัง
สาธุพันเต
สาธุพันเต
ปฏิรูปัง
สาธุพันเต
ปสาดิเกนะสัมปเดหิ
สาธุพันเต
อาชาตเกอาอาชาตเก
ภันเตนาคี
ดานิเทโร
ดานิเทโร
ไมหังภาโร
ไมหังภาโร
อหัมปิเทระสาภาโร
อหัมปิเทระสะภาโร
อัจฉตเกดานิเทโร
อาจาตะเคดานิเทโร
ไมหังภาโร
ไมหังภาโร
อหัมปิเทระสาภาโร
อหัมปิเทระสะภาโร
อัจฉตเกดานิเทโร
อาจาตะเกดานิเทโร
ไมหังภาโร
ไมหังภาโร
อหัมปิเทระสาภาโร
อหัมปิเทระสะภาโร
พระของลูกหลานมือทุกอย่าง
อืมกราบสามครั้งอืม
ตาที่หลัง
เน้นคนใส่ละ
บ้านน้องแซงครับผมบ้านน้อง บ้านน้องแซงครับผม
ของแซงใกล้ๆนี่
น้องแซงใกล้ๆครับผม
อืม บนโรงเรียนน้ำโมติ
ใกล้จะโรงเรียนหนังสือลาสิกขาครับผม
บวชชั่วคราว
ครับผมในช่วงนี้ก็ขอบวชสักวันครับผม
อืม บ่บวชช่วงพอหมู่หลายมือบ่บ่อยากบวชหลายมือ นี่แต่จะบวชสะแสวเอา แซวเอาคือ แม่งหัวโปกแซวน้ำอยากว่าแม่งหัวโปกแซวน้ำ แม่งจิบแม่งแม่งจำโป แม่งหัวโปมันกินน้ำมันแซวปั๊บแซวปั๊บเลย ปูมันว่าอยู่ตะกี้ มาหาแซวเอาคือแม่งหัวโปแซวน้ำแม่งหัวโปกแซวน้ำ เฮ็ดบุญกุศลมันก็ต้องยากก็เฮ็ดแนวอื่นตัว เพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าเพิ่นจึง บอกไว้ ธรรมที่พระพุทธเจ้าได้ตรัสรู้ยากที่สามัญชนคนธรรมดาจะทำได้อันเด้ ถ้าเป็นจังซี่เรา ทำบุญกันเอาเรื่องของ ธรรมะอันละเอียด เป็นของเฮ็ดยาก ทำบาปเฮ็ดง่ายเห็นว่าท่านอยู่ในคุกในตารางอยู่ในเรือนจำว่าเขาทำบาปตัว จึงได้ปิดทิติดคุกติดตารางถูกจำนองจองจำ เห็นว่าทำบุญกันเว้าตาม ละเอียดเข้าไป จังพวกปฏิบัติธรรมจังพวกนักบวช จังซี่แล้ว นี่ <coughs> คนเหนือจากสามัญชนคนธรรมดามา อดรนทน นี่ ทนทุกข์จากการเล่นการหัวการเพลิดการเพลินการอีหยังแบบโลก กิละ โลกียะ โลกียะคือทั้งโลก รู้จักว่าเรื่องความเป็นอยู่ของโลกมีอย่างแน่คนอยู่ในโลกอันนี้ รักโลภ โกรธหลงนำเข้ามาแล้ว ผู้ที่ทำจิตใจส่วนนี้ก็คือละความรักละความโลภความโกรธความหลงคันละนั่นมันก็ค่อยละไปหมดตัวอันตัวแนว นั่นจนเป็นสรุปสุดท้ายหาความมีออกจากใจ นั่น ชั่วระยะหน่อยๆก็ตั้งใจปฏิบัติ พอได้มีภาระอันใดจะได้ไปคิดไปเฮ็ดไปทำ คิดอย่างเดียวคือฆ่ากิเลสจากบ่ ไม่ได้บังคับไปเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่เด้ มันแต่จิตศรัทธาที่อยากเฮ็ดอยากทำ เกิดศรัทธาก็เฮ็ดทำได้กันบ่เกิดศรัทธาจะไปเฮ็ดสิเป็นเพ่งเพ่งโทษหมู่สิเป็นบาป เมื่อเข้ามาบ่ได้เฮ็ดหยังเฮ็ดแต่เวียก นั่นเห็นว่าล่ะเพ่งโทษหมู่แล้วเด้ สร้างแต่นั้นสร้างไปนี่ก็ได้อยู่น้ำผู้บรรสร้างเด้บัดก็บอกไปอยู่น้ำหอมไม้ไปบ่ทัน กันหลังบ่ดีแน่ก็ไปว่าเพิ่นจัดหลังกุฏิบ่ดีให้เพิ่นว่าซั่นเด้บัด นะ นั่นเพิ่นว่าอยู่ว่าเป็นไปหาตีนั่นตีนี่ <laughs> เพิ่นร่วมอนุโมทนาน้ำตัวผู้มีบุญกุศลมีจิตใจอยากเฮ็ดอยากทำ อันอยากตีดีก็จะไปสนใจก็อยู่น้ำพระพุทธเจ้าพระอยู่เห็นไหม อยู่น้ำป่าเห็นไหม นั่น <coughs> พ่อแม่พา ปฏิบัติตะกอนบ่ได้อยู่น้ำกุฏิเด้ ไปอยู่น้ำผู้น้ำผาตะกอนเด้ให้ดูให้รู้ให้เห็นฝึกตนได้แล้วจึงฝึกผู้อื่น นะ นั่น ได้เห็นแต่ปัจจุบันนี่เพิ่นอยู่จังซั่นอยู่จังซี่แต่ว่าก่อนจะได้มาอยู่จังซี่เป็นจังไดจากว่าความเป็นมาของ พระธุดงค์ ป่าดงพงไผ่อยู่ใสก็เห็นทุกป่าทุกดงพระทุกดงพระทุกดง เห็นทุกป่าเห็นทุกดงป่าพงดงไม้อยู่ใสก็เห็นหมด ไปทุกดงไปทุกป่าพระทุดงนั่น ไปทุกดงก็มาถือธุดงควัตรอีก เคร่งครัด นั่นเฮ็ดได้บ่ละบัด อยู่คนต้นไม้หนึ่งฉันดานองในเน่าเมือโนดมัน ด้วยน้ำมูดเน่าหนึ่ง นั่นไม่นอนหนึ่ง นั่นไม่นอนวันพระหนึ่ง นอนสี่ชั่วโมงหนึ่ง นั่น <coughs> บิณฑบาตครั้งเดียวหนึ่ง บิณฑบาตพอฉันหนึ่งรับเฉพาะของบิณฑบาตได้หนึ่งของคนมาส่งก็หลอกแฉลว่าเอาละได้เท่าใดฉันแค่นั้นนั่นเฮ็ดได้บ่ล่ะ มีผู้เฮ็ดสมบ่ <coughs> โอ้ยปลูกป่าลูกดงพอแห้งกินเขา ได้ประขามขอเดียวก็วันพอแห้งแล้ว โชคดี <coughs> กินเขากับขี้มือ เนี่ยออกมาปั้นเขา โดนโดนให้มันเนี่ยออกมาเข้มจะรอจักน้อยก็เคี่ยวเคี่ยวขึ้นคืนตัว มือสมือมึงรูด โดนก็เหลีย <laughs> ให้เร่งเสียสละชั่วระยะหนึ่งแล้วก็เร่ง ทำสมาธิ ให้เกิดสติให้เกิดสมาธิให้เกิดปัญญา ไม่ได้ยุ่งให้ทำอะไรหรอกขอให้ทำสมาธิภาวนานั่น <coughs> เห็นไหมพระทำเมื่อกี้ดูลมหายใจเขาออกทำไมทำยากทำไมทำไม่ได้ ไม่ต้องไปยุ่งหรอกทำวัดเช้าเย็นเวลามาทำที่นี่มารวมกันทำที่นี่ ให้เร่งนั่งสมาธิโอกาสทำสมาธินั่งนั่งมากๆเดี๋ยวไปทำวัดเสร็จแล้วฉันได้นั่งสวดมนต์ไหว้พระแล้วนั่งสมาธิไม่ทำ เห็นบ่ล่ะเอาการสวดมนต์อ้างนี่เป็นโล่ได้บ่ เรื่องอ้างของกิเลสทางออกดิฉันสวดมนต์ทุกวัน นั่นเห็นบ่ล่ะสวดมนต์กับทำสมาธิมันคนละอย่าง สวดเป็นคำของพระพุทธเจ้าเขียนไว้แล้วไปท่องเอาท่องเอาท่องเอา นั่นที่นี่ละถอนกิเลสจากความมีออกจากใจเข้าใจว่าหาความมีออกจากใจแทน มีอย่างแน่ละบัด มันจักตัวไหนเต็มอยู่ในหัวใจ ไม่ไม่มีสมาธิผลสุดท้ายเป็นอย่างนี้ <coughs> ไม่มีปัญญานั่นไปสู่โลกจุดนี้แหละให้มีสมาธิไม่มีปัญญา <coughs> โอ้ยหลวงพ่อดอนหลวงพ่ออมเพื่อไปเหตุงานอยู่ยังไง ถามว่าแหล่เห็นจึงถามว่าเน้นตัดก็ นั่นออกโอ้ยเน้นเป็นบ้ามันรถมันค่อยอย่างมันจะก้นเงาออกสิใครตัวเหลียไว้เนียงเดียวเห็นไหม มันหนึ่งแพง มันบ่ค่าอย่างเด้ไปตัดออกอย่างอาศัยห่มเดียวเดียวออดปอดอยู่หั่น โอ้ มันมีแต่มาทำลายกัน ทำลายกกไม้ทำลายรถเราบ่แล้วมาทำลายกกไม้อีก เฮ็ดบาดหัวใจกัน เฮ็ดหยังทำหยังเผลอแป๊บเดียวตอนนั้นมันคนมาหลายเมื่อวานก็ไรยงหันยงนี้ว่าได้มาเบิ่งน้ำ แต่ย่านตัดกกไม้น่ะเดี๋ยวนี้ก็บอก สร้างได้อยู่ใกล้ๆทางก่อนอย่าไปตัดออกเด้อกกไม้เอาตะงาออกจังน้อยมัน นะว่าบักแหล่ได้ห้ามไว้แล้วตัดออกเด้อหลวงพ่อจะให้จงไว้จักงานเนี่ยคุณ ไอ้พ่อบักแหล่ที่ รถจงหันจังถามไม่ผู้ได้ตัดกกไม้อยู่นี่ เน่นตัวพันว่าโอ้ มันขวางปะนั่นตัว หาขวางโลกขวางบ้านขวางเมืองขวางวัดขวางว่า เมื่อจะคว่ำแพงไว้หาบ่ได้ไปปลูกไว้แพงขี่รถเหยียบขี่รถยำ บ่จักภาษีภาษาเป็นพ่อปนันด้วย ชาวบ้านก็หานั่นมาซอยกันนั่นเสร็จแล้ว แนวมุ่งไหมจังน้อยชาวบ้านก็จะไปห้องน้ำหันเด้ สะอาดดีเด้ บอกคุณมีท่าก็เจ้าจะเอาก้อนก็จะให้ชาวบ้านได้น้ำ ก็น้อยไปเฮ็ดหยังเลยสนว่า นะ ผู้ออกเหี้ยออกแห้งก็แนวหนึ่งผู้ออกจตุปัจจัยเครื่องมุ่ง หลวงพ่อก็ว่าจะเอาเก็บกระเบื้องกับนั่นไปก็ว่าบ่เอาบ่เอาเฮ็ดยากก็ว่า นักสูบ่ได้ว่ามันบ่พังดอกบ่ทันเฮ็ดซะก่อน บ่ตั้งก็เอาสันไทยติว่าซั่นดอกเพราะฉะนั้นสันไทยก็ต้อง อาศัยน้ำชาวบ้านตัวบ้าน เบื้องบ่อึดแล้วจะนั่นแต่ลานกุฏิน้อยมุ่นบ่ทันมุ่งซ้ำ อันบ่พอเอาหมูนั่นใส่น้ำก็ได้หมูยาวก็มีหมูสันก็มีโอ้ยมีปัญญามันบ่อึดทางแนวเศษ มันเลย มีแผ่นใหญ่เท่าใดก็ตีข่าวห่างๆนั่น มีแผ่นน้อยเท่าใดก็ตีมันทีเขาตี สร้างทงยังว่าจะเอาไม้เป็นตัวมุ่งไหม ให้ตัวว่าเอาไม้มามุ่ง นางทงไปเห็นแต่ว่าเห็นเอาไม้เป็นประวัติการเป็นประวัติศาสตร์ไว้สิบ่ดีที่หลวงปู่ดีเฮ็ดได้ว่าซั่นดอกไม้ก็บ่อึดว่า เฮ็ดสั้นกว่านี้ใส่ไม้มันก็บ่เปียกมันก็บ่หัวได้แล้วนี่มันตกใส่มันก็ไหลเจ็ดตัวตัว มันกบกันไปเบิ่งดู ไปอยู่ไอ้ แม่ใจ อยู่ในป่าสวนตกคุณนาย แสลมตะกี้ แล้วก็ไอ้ลูกน้องเอาไม้ไผ่ไปพาโกบกันไหม ก็ไม่เห็นหัวล่ะ นี่คือกันแล้ว ว่าจะเฮ็ดง่าย ของเก่าถิ่มมัดได้บัด หลวงปู่เมียนของหลวงปู่เก็บของเก็บของเป็น ในเมียนของเก่าเด้ มันเก็บของมั่งไม่เอา <coughs> ของเก่าถิ่มเด้ ก็ได้อยู่แต่มันเป็นไปในทางที่ ฟุ่มเฟือย มันก็บ่หัวดูปานใดหัวเฉพาะยามฝนตกคนน่ะ ฝนซุมื้อก็บ่ตกดูซ้ำ นี่มันคือกันแล้ว แต่ไอ้เขาเจ้าเฮ็ดนั่นซ่าหลายก็บ่ต้องกั้นก็ได้ บ่ต้องแอมก็ได้ เออ คือว่า ถือพระประธานที่พระนาพระประธานมันก็บ่จมนี่ฝนถือก็ได้ มันก็เฮ็ดกันสาดไว้แล้วคุณ กันมองฝนตกมาสาดก็มากันบ่ล่มก็บ่เข้ามาแล้ว กลัว ฝนสิสาดก็มาฮอดพระพุทธรูป โอ้ยบ้านเฮียนคนอยู่บ่ได้ดอกลมสิพัดพังหมดน่ะ ของค้อนไว้ไกลอยู่ไว้ก็มีกันสาดค้อนปูนข้างนอกอีกพุ่น แอมเสียเวลาเป็นภาระเข้าไปหลายอันหลายแนวตัว โดยเฉพาะเขารับเพียรให้ บ่มาไก่จักเที่ยหั่น มันสิไปบอกผู้อื่นก็คือจังขัดใจกัน บอกผมแล้ว ไม่ผมเฮ็ดเพิ่นว่าอีก ว่าช่วยกันอย่างว่าร่วมด้วยช่วยกัน มาช่วยกันคิดช่วยกันเฮ็ดตัว มาซองเบิ่งในติ อยากช่วยกันเอาไปทอดใดเพิ่นเฮ็ดจังใดสิวางแผนไปจังใดสิใส่ไปจังใดก็วางเหลือไว้เฉพาะนั้นวางกับก็ได้ จังใดสิบ่ใส่หน้าต่าง โอ้ย นะ ใส่ข่าวใส่หยังไป มุ่งแต่ละห้องน้ำมันห้องเก่ามันนั่นแน่แต่ก็ไปประตูของเก่านั่นแหล้วประตูของเก่านั่นแหล้ว มันหลายห้องละสิบหลายอันหลายรักษายากบ่ ห้องน้ำบ่เต็มระบายดีๆแล้ว สิบห้องกับพ่ออยู่หรอก มันสิเป็นพร้อมกันดอกกวดพร้อมกันดอก มันต้องระบายดีน้ำไหลดีสะดวกแล้วอันนั้น มีบานตะเกา บานออกเห็นถิ่มสะถิ่มซ้ายอยู่ นี่แต่เอาไม้เอาไม้เฮ็ดง่ายอยู่มันหนึ่งพังง่ายได้ไหมบ่คือเก่าสำได้บาด ของมันเฮ็ดบางไปน้ำบางไปน้ำบางไปน้ำนั่น เฮ็ดเสือกเฮ็ดแนว ผูกไว้ได้ไหม ย่ำรบล้มมาบ่มีแนวล็อกบ่คือประตูไม้ตะเก้าสำเร็จบัดนี้ มีแต่ พลาสติกไปขันตะปูใส่ข้าวเดียวก็ร่อนออก ป้องกันหนังเอาเสียกไปมัดไว้ป้องกันเพื่อย่ำล้มมามันบ่วัด พัดไปพัดมาตึงตั้งตึงตั้งตึงตั้ง บ่สังเกตเด้คนว่ามันเป็นหนังจังพังง่าย มันวัดไปวัดมาพัดไปพัดมา คอกไปคอกมาตัวเห็นบ่ลางคน คอกบ่ก็บ่ออกออกมาแล้วก็บ่ปิดสำตัว มีแนวล็อกก็บ่ล็อกเลยบัด นั่น โอ้ยมันเว้ายาก ทั้งถือว่าแต่คนคนแต่คนมักยากคนเว้ายาก เฮ็ดจังได มีแต่ทำใจไป อดไปทนไป เพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าเป็นจัง บ่อยู่โดนแล้ว เป็นไปบ่อยู่นะพญามารเอาพญามารเป็นเหตุว่าพญามารมาม่นแล้ว อย่าอยู่ไปนานพระสมณโคดมเผยแผ่พระศาสนาพระธรรมมีสาวกเยอะแยะแล้ว นั่นควรจะปลงสังขารไปแล้วควรจะหมดภาระแล้วเนี่ย นั่นพระเดียงพระอานนท์ สามเตียสี่เตียพระโน้นก็บ่มีปัญญา มาสิกราบทูลพระพุทธเจ้าไปพญามาร ลอยไปกราบทูลก่อนตัว วันนี้ไปรู้สึกโตกันมากรู้สึกกันมากก็โอ้ย พญามารนิมนต์เราแล้ว เรารับคำนิมนต์พญามารแล้วเนี่ย <coughs> พวกไอ้อยากไปจันทร์ก็ อยากไปจันทร์ รถตำรวจรถโรงเรียน รถใดแน่ทางโรงพยาบาลไม่ว่างบ่ แม่ขาวแม่ยังจะไปมันนั่นแล้ว ทั้งวัดก็หลายขั้นอยู่ ตั้งแต่มีคนขับบ่เอาคันน้อยหรือคันใหญ่ก็มีหมดแล้ว น้ำมันก็มีรถก็มีก็มีคนขับก็ไปได้กันบ่อาศัยรถ เจ้าหน้าที่รถตำรวจมี <coughs> รถโรงพยาบาลก็มีให้ความสะดวก วัดว่าอารามก็ได้ งานของเพิ่นแต่ตาม กะเอาไว้ว่ามัน พระเจ้าเฮ็ดพิมพ์ไว้ หลายเสียงหลายคนบางคนก็ว่า ยี่สิบ ร่วม ยี่สิบเอ็ดถวาย นี่ตามที่เว้ากับเจ้าวาดบอกว่าสิบเก้า เอาพระประธาน เข้าในโบสถ์ ตอนเย็น สวดพระพุทธมนต์ แล้วก็วันที่ยี่สิบก็เป็นวันถวายเลยสันเด แต่ว่าพระเจ้าจะเอาตามพิมพ์ไว้ก็บ่เป็นหยังแต่ว่าหลวงพ่อ ยี่สิบครบฉันแล้ว บ่ถวายก็ถวายถ้าจังหันก็ จะได้กลับเพราะยี่สิบเอ็ดทั้ง ธนาคารกรุงไทยเขาม่นไว้จะโดนแล้ว ก็เลยจะได้กลับยี่สิบ นี่พวกอยากไปเดินทางก็ได้ พระเจ้าพระสงฆ์อยากไปก็ได้วัดพรน้ำก็ได้ วัดปุ่นก็ได้ เราเคยไปประจำทุกปีทุกปีอยู่ บ่คำนึงถึงว่าได้สิ่งของ เขาได้ปลูกฝังศรัทธาทั้งไกลทั้งไกลได้หู้ได้เห็นว่า มีวัดว่าอารามมีพระมีสงฆ์ได้ปฏิบัติยังมีอยู่ก็คือไป เกาะสมุยแหละไปพักอยู่วัดนั่นก็เจ้ายัง ไปปรารภว่าเอ๊ะมีพระปฏิบัติทั้งที่ยังมีอยู่ติเด้ ผมเขาไปสันร่วมกันอยู่ศาลา นะ ก็ได้ความรู้สึกกับ ขู่คนอยู่จังสั่นแล้วไปมู่ใหญ่ไปเป็นศีลเป็นธรรมกับปลูกฝังศรัทธาได้ นี่ในการเดินทาง สำหรับพิธีเรื่องการสร้างเดี๋ยวนี้สร้าง เสียดสีกับมาประลบแล้วจากมือสองมือ แต่จันพันผ้าไม่ออกไปเอาขี้นเงี้ยออกได้บัด สร้างเฮ็ดสีเขาอยากให้เอาขี้นเงี้ยออกจึงบอนแป้นจุกันนั่นน่ะ เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่อยู่หันคุกขี้กว่าจิตนั่นมันอั้นเต็มพอลอ อันว่าเอามันนี่ออกเขาอัด น้ำยาเข้าไปมันบ่เข้าไปมันฆ่าฝุ่นตัว พวกเฮ็ดหมู่บ้านก็เลยสามสี่ศอกของเด้อฝุ่นน้ำรองหน่อยๆว่าแม่นหน่อยได้บ่ นั่งหลายอยู่เพราะฉะนั้นผู้ได้ว่างแน่ก็ไปแล้ว เพราะนั้นสิ่งจะเริ่มที่สุดก็คือให้ผู้ใหญ่บ้านไปคำนวณเบิ่งแล้ว นี่ สันไทยจากแผ่น เต็มห้องน้ำ ถือว่าแผ่นพุละฟุตละเท่าใด ได้พุละฟุตสองฟุตหรือสันตัว อ้าวผมมียังกระพร อาปโล คาเวเนโม โต สัพพสันตาภวัตเตโต สัพพเว ลมติกันโต เน พุโต จตุวังภวะสัพพิติโย วิวัชชันตุสัพพะโล โก เวนัส ตุมาเตภวัตวันตารายโย สุเจ เต โยโก ภวะ ภิวันตนาเส เดสเน จังวุธาปจายโน จัตตารโอ ธรรมาวัฏันติอายุวันโน สุขัง ภา รัง รังความกัน
อะระหังสัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ สวากขาโต ภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ